สวัสดีครับ สวัสดีครับนุ นันทภูมิครับ พบเจอกันวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ แอบมาดู ลูกพี่เขาพ่นเก็บใบหน่อย อันนี้ก็ใบมันเริ่มแตกนะ อันนี้เป็นแปลงของจานต้นนะ อยู่ด้านนอกใบก็มีแตกแทงยอดออกมานะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว โดย ธรรมชาติ นะครับ ประมาณเดือน กุมภามีนานี่มันจะต้องแตกใบนะครับ อีกชุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือรอบธรรมชาติของมันนะ เราสังเกตได้จากทุเรียนเล็กนะ นะครับ อันนี้ก็มาฉีดเก็บหน่อย อยู่ในระยะไหนเดี๋ยวผมพาดูนะ นี่ภาพรวมก็จะเป็นรุ่นหางแย้เนาะ ปัดดอกกันไปนะครับ ก็เป็น รุ่นหางแย้ ยังถอดหมวกไม่เสร็จเลยนะครับ เสร็จยังอ่ะ เสร็จยัง
ห้าต้นครับ
ป่ะ
ครับ
นี่ อันนี้ก็จะมี ขึ้นเม็ดไปแล้วบ้างก็มีนะครับนี่ เป็นหางแย้ ก็เดี๋ยวมาไล่กัน ตอนนี้ก็ไล่ฉีดบำรุงไปก่อนอช่วงบนบนนู่นโอ้โห เม็ดโตแล้วนะ นี่ ก็เป็นหางแย้ ภาพรวมส่วนใหญ่ ไม่ได้เข้ามาหลายวัน โอ้โหรุ่นรุ่นรุ่นหลังมีดอกออกมาเพียบเลย อันนี้ฉีดก็เก็บแมลงไปด้วยนะครับนี่ดูหญ้าดิ หญ้าตอนแรกเขียวปึ๊ดเลยนะแต่ตอนนี้โดน ไอ้ตัวจักจั่นเนาะเพี้ยจักจั่นฝอยเล่นแล้ว เละเทะหมดเลยหญ้าเราอุตส่าห์เก็บไว้ จักจั่นเล่นหญ้าเต็มเลย
ครับกินเต็มเลยแล้วพี่ สวนในเละเลยครับไปกิน
ส่วนในนะ
เข้าสวนน้อย
เหรอ นี่ อันนี้มาพ่นเก็บใบนะนี่มันมีใบแตก ใบมันแตกออกมา แทงใบด่างมาเห็นไหม นี่ แทงใบมาแบบนี้ แล้วก็จัดการ ซะก่อนนะก่อนที่จะ มาสร้างปัญหาให้กับเรา แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมว่ามันแตกน้อยนะครับแตกน้อย ตัวนี้จะเป็นแปลงเทส สามเก้าเก้าตาบอนเซอร์ด้วยครับสามเก้าเก้าตาบอนเซอร์ ก็คือใช้ตั้งแต่ช่วงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกเนาะ พอดีมาทันพอดีชุดนั้นนะครับ นี่ โอ้ข้างบนนั้นขึ้นเม็ด เท่าไอ้นี่แล้วนะเท่า น่าจะเป็นนิ้วก้อยแล้ว นี่ครับ นี่นิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่ประมาณนี้แหละ นะครับขึ้นลูก จุดนี้บานที่หลังยังไม่ได้ถอดหมวกเลย เราเป็นสายถอดหมวกนะเราก็จะถอดหมดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็มาถอดหมวก นะนี่ แบบนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้ถอดเลยสักไอ้นี่อันหนึ่งนะครับ แต่ปีเอออันนี้เราพ่นยาแปลงนี้เดี๋ยวก็ วันนี้ก็อาจจะเข้าไปถอดหมวกอยู่แปลงข้างในนะครับวันนี้ก็จะมีแขกมานะฮะ ก็เป็น อ่า คุณกัญญาเนาะบ้านสวนคุณกัญญาแน่ทุเรียนสามปีสี่เดือนนะครับวันนี้ก็จะเข้ามาเที่ยวมามาเที่ยวชมสวน นัดกันเมื่อเช้านี้ วันนี้ยังไม่ได้ถอดหมวกนะครับ ภาพรวมนี่มันติด โอ้มันสกปรก เดี๋ยวผมไปพาไปดูไอ้ที่มันถอดแล้วดีกว่า ที่ยังไม่ถอดไม่ให้ดูหรอกมัน สกปรก มันเลอะเทอะ นี่พามาดูแบบนี้ อันนี้ถอดหมวกไปแล้วนะฮะมันก็จะสวยงามนี่ เออพามาดูแบบนี้ดิ พาไปดูอะไร หมวกเต็ม นะครับ นี่ ไม่ ครับ ทุกต้นเหมือนกันนะครับทุกต้นเหมือนกัน ก็ ดูได้ สวยงามนะครับ ขึ้นเม็ดดีนะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องที่แบบซูมดีๆมาให้ มาถ่ายให้ดู นะครับ ทุกต้นเหมือนกันนะครับเราไปต้นไหนก็เหมือนกันเพราะว่า ตอนที่เราทำดอกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากบ้างน้อยบ้างแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ นี่เขาถอดหมวกไปแล้ว ผมไม่ได้ใส่แมสนะ กลิ่นอาบาก็จะเข้ากระหมูกจมูกหน่อยนะครับ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับอินทรีย์เคมี นะครับก็ช่วงทำใบก็ทางดินก็เป็นหกสามสามนะตาบอนเซอร์ ช่วงทำดอกนะครับสะสมอาหารเพื่อการออกดอก นะครับแล้วก็บำรุงดอกก็จะเป็น อ่าตัวสามเก้าเก้าซึ่งเป็นตัวใหม่ของบอนเซอร์เนาะ สามเก้าเก้าตาบอนเซอร์นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้แล้วดูลูกนะดูช่วงขึ้นลูก นะครับขึ้นลูกปีนี้นี่ก็จะผสมผสานระหว่างตัว สามเก้าเก้ากับหกสามสามนะครับเอามาผสมผสาน ในช่วงของการขึ้นลูก แล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะว่าเออผลงานจะเป็นยังไงผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่จริงๆผมมาใช้สูตรหกสามสามเนี่ย สูตรเดียวตลอดชีพเนี่ยมา เป็นสิบปีแล้วแหละนะครับ เป็นสิบปีแล้วก็คือไม่ได้ใช้ แปดยี่สี่ ไม่ได้ใช้ อะไรอ่ะสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด สาม ห้า สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่ห้าอะไรพวกเนี้ย ไม่เคยแตะอยู่แล้วไม่เคยใช้อยู่แล้วนะครับก็เป็นอินทรีย์เลย ล้วนๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นการง่ายนะครับ คือไม่มีโอกาสผิดพลาดอ่ะ ไม่มีโอกาสที่จะไปใส่ปุ๋ยผิดสูตรอ่ะ มีแต่ใส่มากกับใส่น้อยอ่ะ ผมว่ามันง่ายไง นะครับแล้วคนที่ทำนะคนที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ผมว่าผลลัพธ์ ผลลัพธ์แม่งเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่ามันลดลดความผิดพลาดลงนะครับ ผลลัพธ์นี่ชัดเจนมาก นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวหันหน้ามาเจอกันแล้วก็ลากันไปวันนี้เนาะ นะครับก็พามา เยี่ยมชมบรรยากาศสวนจารย์ต้นในช่วงของหางแยะ นะครับวันนี้ ลูกพี่ลูกพี่ก็มีเฮียนำกับ นาชาญเนาะ นะครับก็พ่นเก็บใบกัน นะครับเพราะว่ามันมีใบแตกออกมา มีใบแตกออกมา แต่แตกน้อยแตกน้อยมากนะครับ คือไม่ได้กังวลอะถ้าแบบนี้นี่สบายมากเพราะว่าฐานใบเดิมนี่โอ้โหถือว่าจัดจ้านมากนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของหางแย้ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ ก็ สบายๆนะครับไม่ได้ซีเรียส เดี๋ยววันนี้ก็มี เพื่อนๆทางซัมตะลมนะครับเขาจะมาเยี่ยมชม นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมมีภารกิจเข้าไป แกะหมวกนะครับแกะหมวกอยู่แปลงใน นะแปลงนี้พ่นยานะครับ ก็เดี๋ยวไปแกะแปลงในเพราะว่าอันนี้เราใส่อาบาไปด้วย นะครับ อาบาแมกตินนะครับ เอาไปเพื่อ ไล่แมลงนะครับ แล้วแมลงมันก็ลงมานี่หมดนะลงมาที่หญ้าหมดเลยตอนนี้ มันซัดที่หญ้าเรากระเจิงเลย โอ้วันนี้ขึ้นเม็ดดีมาก สวยจัดนะครับ นี่ครับ ยิงใบวันนี้ยิงใบ เอาให้ยิงใบไม่ได้ยิงรถผมอะ อาจารย์ ให้ยิงใบไปยิงใส่รถผมอ่ะ ใช้ยิงใบไม่ยิงใส่รถผมอ่ะ ได้ บ๊ายบาย